กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เดินหน้ายกระดับผ้าไทยและงานหัตถกรรม เปิดตัวหนังสือ 4 เล่ม ตามแนวพระดำริ เจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรี หนังสือสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา หนังสือเครื่องสานไทย หนังสือบาติกโมเดลสู่ตลาดสากล หนังสือลายดอกรักราชกัญญา ส่งต่อความรู้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน จากพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ผ้าไทยใส่ให้สนุก สู่พันธกิจของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลงานหัตถกรรมไทย และสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชนอย่างยั่งยืน ผ่านโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ซึ่งมีโครงการย่อยๆ มากมาย
ครับวันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนนะครับที่ได้มีโอกาสเปิดตัวหนังสือที่ประมวลรวบรวมเอาพระอัจฉริยภาพแล้วก็พระมหากรุณาธิคุณนะครับของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ ทรงงาน หนักนะครับในการผลักดัน ขับเคลื่อนนะครับให้พี่น้อง ประชาชนนะครับซึ่ง สืบสานรักษาและต่อยอดงานภูมิปัญญาผ้าไทยงานหัตถกรรมไทยนะครับ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็มีการพัฒนาการที่ เปลี่ยนไปจนกระทั่งเป็นที่นิยมนะครับในรอบ3ปี มีก่อให้เกิดรายได้นะครับจากผ้าจากงานหัตถกรรมเนี่ย มากถึงแสนล้านบาทนะครับแล้วก็ มีกลุ่มพี่น้องประชาชนที่ได้รับประโยชน์เนี่ยเป็นล้านล้านครอบครัวนะครับคำถามว่ากลุ่มพวกนี้มาจากไหนนะครับกลุ่มพวกนี้มีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ก่อนโควิดและช่วงโควิดเนี่ยนะครับก็ประสบแต่ความยากลำบาก เสื้อผ้าไทยก็ขายไม่ค่อยออกนะครับผ้าไทยเนี่ยนะครับ พระองค์ท่านก็มา ให้แสงสว่างนะครับผลักดันขับเคลื่อนให้ พี่น้องที่สืบสานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมไทยเนี่ยนะครับได้ มีการพัฒนาเรื่องของการใช้สีนะครับเปลี่ยนจากสีเคมีมาเป็นสีธรรมชาติเปลี่ยนจากสีที่เป็นสีที่นิยมใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะเช่นแดงก็แดงแจ๊ดแดงเข้มอะไรเงี้ยนะฮะดำก็ดำเลยอะไรเงี้ยนะครับ สีครามก็ครามเข้ม dark blue อะไรเงี้ยนะให้คำนึงถึงสีที่โลกแฟชั่นเขานิยมนะครับโดยพระองค์ท่านทรงเป็นบรรณาธิการหนังสือ Trend Book แล้วก็เอาสีที่ โลกแฟชั่นเขานิยมเนี่ยเอามาให้พี่น้องเนี่ยได้เลือกใช้นะครับก็ทำให้ สีผ้าถูกใจขึ้นนอกจากนี้แล้วยังทรง ให้พระราชทานลายผ้านะครับแล้วก็พร้อมกับแนะนำให้ทุกกลุ่มเนี่ยรู้จักดัดแปลงพัฒนาหรือคิดค้นลายผ้าลายใหม่ๆขึ้นมานะครับอีกงานหนึ่งเรื่องของจักสานอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ตายไปแล้วนะครับ แต่ว่าจากการมาทรงงานของพระองค์ท่านเนี่ยก็ทำให้ชีวิตของ เครื่องจักสานไทยเนี่ยนะครับกลับมามีชีวิตชีวาเพราะว่ามีการดัดแปลงรูปแบบนะครับให้ทันสมัยถูกใจคนนะครับในวงการผ้าวงการเครื่องจักสาน มันก็ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้ปลายน้ำเนี่ยก็ยังเอากลุ่มดีไซเนอร์ชื่อดังของ เมืองไทยนะครับจำนวนมากมารวมกลุ่มกันเป็นคณะทำงานผ้าไทยใส่ให้สนุกเพื่อที่จะให้การออกแบบตัดเย็บเนี่ยถูกใจคนทุกเพศทุกวัยนะครับทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับมีทั้งเรื่องของผ้าบาติกนะครับมีเรื่องของผ้ามัดหมี่ผ้าขิดผ้า มีเรื่องเครื่องจักสานแล้วก็มีเรื่องของ การได้เสด็จไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ เรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็มีมาอยู่ในหนังสือนะครับ4เล่มด้วยกันอันประกอบไปด้วยหนังสือ สิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญานะครับแสงสว่างแห่ง ปัญญาของ ชาวผ้าไทยนะครับแล้วก็มีเรื่องของผ้าบาติกนะครับ มีเรื่องของ ผ้าลายดอกรัก ราชกัญญาแล้วก็มีเรื่องของหนังสือจักสาน ทั้งสือทั้ง4เล่มเนี่ยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ จาก Facebook ผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับก็จะมี QR code ให้แล้วในนั้นเนี่ยนอกจากจะ ได้แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของผ้าประเภทต่างๆแล้วเนี่ยยังได้รวมกลุ่มนะกลุ่มผ้าที่กลุ่มโอท็อปกลุ่มศิลปาชีพที่เป็น สุดยอดของเมืองไทยเนี่ยนะครับอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับมาอยู่ในหนังสือพร้อมกับตัวอย่างภาพด้วยแล้วก็มีรูปแบบของการตัดเย็บนะครับ ไม่ต้องไปคิดออกแบบ วงการดีไซเนอร์ชื่อดังเนี่ยเขาก็ออกแบบให้แล้วก็เอามาพิมพ์ไว้อยู่ในหนังสือสามารถก๊อปปี้ได้สามารถเอาไปคิดต่อยอดในการที่จะออกแบบตัดเย็บเองได้นะครับแล้วก็สามารถติดต่อสั่งซื้อผ้านะครับจากกลุ่มต่างๆที่ได้รับคัดสรรให้มาตีพิมพ์ในหนังสือได้นะครับเพราะนั้นก็หนังสือเล่มนี้ทรงคุณค่ามากถ้าพวกเราช่วยกันเผยแพร่เพราะมันจะส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องที่สืบสานรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยและเครื่องจักสานไทยทั่วประเทศด้วยอีกทางหนึ่งครับ